รายชื่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับพิจารณาคัดเลือกรับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูผู้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี หนึ่ง นางกัญจนัทศรีสละ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สอง นางสาวนันทวรรณตอบงาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาม นางสาวอารยาอุสมา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ครูผู้สร้างนวัตกรรมดีเด่น หนึ่ง นางสาวจิรัตน์นันทพฤกษ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอง นางสาวกนกพรจันน้อย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สาม นางสาวประภัสสรแจ่มจำรัด กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สี่ นายธีรพงษ์สดใส กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ดีเด่น หนึ่ง นางนิรุบลนาทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง นางสาวอาภัสราชัยดีนี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาม นายพัชรวิทย์แสงวัชรสุนทร กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สี่ นายวาทิตชาติไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ห้า นายธีรนนท์อประยูร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ครูผู้มีงานวิจัยดีเด่น หนึ่ง นายภูทเรศพรประสิทธิ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอง นางนิรุบลนาทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สาม นางณัฐนิชาแก้วสาคร กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สี่ นายชินกฤษศรีสุข กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ห้า นายภัคพงษ์โพสิม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ครูผู้ดูแลนักเรียนในที่ปรึกษาดีเด่น หนึ่ง นางสาวทิติการศรีตระกูลสมบัติ กิจกรรมแนะแนว สอง นายพัชรวิทย์แสงวัชรสุนทร กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สาม นายอานนท์ปานะจำนง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สี่ นางสาวสาวิภักดิ์นวสิไมนาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ห้า นางสาวกนิษฐามีสารพันธ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ครูผู้ให้ความรัก เมตตา เอาใจใส่ดูแล ให้กำลังใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้ศิษย์ดีเด่น หนึ่ง นางสาวอุทัยวรรณนุ่นดำ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สอง นางสาวทิติการศรีตระกูลสมบัติ กิจกรรมแนะแนว สาม นางสาวจินตนาอุทบูรณ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สี่ นายเฉลิมพันธ์กองเพชร กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ห้า นางสาวนันทนารือชา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ครูผู้ส่งเสริมให้ศิษย์เกิดการเรียนรู้ มีทักษะ และมีนิสัยที่ถูกต้องดีงามดีเด่น หนึ่ง นายกฤติเดชศรีมารัตน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา สอง นายสิทธิพันธ์โสมะเกตตริน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาม นายสยมภูสิงโต กิจกรรมแนะแนว สี่ นางสาวพันนรีเทียนกระจ่าง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ห้า นายบุญส่งโตบารมีกุล กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ครูผู้สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน และองค์กรภาครัฐภาคเอกชนดีเด่น หนึ่ง นายส่งเสริมสุทัศนพานนท์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอง นางสิริพรเตชะธนอิทธิกุล กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาม นางสาวชนกชนวิภูสิทธิ์วรกุล กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สี่ นายยุทธนาจันเพ็ญ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ห้า นายสุภกรอัครกมลาภากุล กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ครูผู้ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมดีเด่น หนึ่ง นางสาวจินตนาอุทบูรณ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สอง นางศินีนาถมุ่งก่อกลาง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สาม นางธัญพรจอมกลาง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สี่ นายบุญส่งโตบารมีกุล กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ห้า นายวิเศษเพศหงส์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ครูผู้ปฏิบัติหน้าที่กลุ่มบริหารดีเด่น กลุ่มบริหารดีเด่น หนึ่ง นางณัฐนันท์นุประพันธ์ กลุ่มบริหารบุคคล นางสาวชมพูนุชบรรณกิจ กลุ่มบริหารวิชาการ นางวรัญญารัตนวงศ์ กลุ่มบริหารทั่วไป นายถวัลย์เลิศคมวัฒน์ กลุ่มบริหารงบประมาณ นางทันพิมลวัสยางกูล สำนักผู้อำนวยการ ว่าที่ร้อยตรีวัลลภดิษฐสุวรรณ สำนักงานผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ดีเด่น หนึ่ง นางสาวแพรวพันธ์วิคเนศ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง นางสาวจันทิพย์พันสวัสดิ์ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา สาม ว่าที่ร้อยตรีทันสุวรรณ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สี่ นางสาววันวิสาภูมิภู หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ครูผู้เสียสละอุทิศตนเพื่อศิษย์และราชการ หนึ่ง นางสาวอติอรตัญญาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง นางสาวมณีรัตน์พวงสุมาลี กิจกรรมแนะแนว สาม นายภัคพงษ์โพสิม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สี่ นายสรวิทย์ประสงค์สุข กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ห้า นางสาวนงลักษณ์เข็มกำเนิด กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ครูผู้ยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะดีเด่น หนึ่ง นางสาวแพรวพันธ์วิคเนศ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง นางสาวพัสชนสิริพันธ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาม นายนราธรสุวรรณ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สี่ ว่าที่ร้อยตรีกฤษดายศปัญญา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ห้า นางสาวนิตยาจันเพชร กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ครูผู้มีความรอบรู้ ทันสมัย และทันการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง นางทันพิมลวัสยางกูล กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สอง นายสยมภูสิงโต กิจกรรมแนะแนว สาม นางสาวณัชชานันทวิชิต กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สี่ นายวายโยขุนราช กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ห้า นางสาวสุขุมาน สุขุมมานันท์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ครูผู้มีวินัยและรักษาวินัยดีเด่น หนึ่ง นางสาวอติอรตัญญาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง นายธีรพงษ์สดใส กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สาม นางสาววีรพรแก้วชู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สี่ นางสาวพันนรีเทียนกระจ่าง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ห้า นายกิติทัศน์ช่างประดับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ครูผู้มีส่วนสำคัญในการสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน หนึ่ง นางสาวนันทวรรณตอบงาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สอง นางวรัญญารัตนวงศ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สาม นายวาทิตชาติไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สี่ นางสาวปานิสาอนุสิริ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ห้า นางสาวสศิประภาสิริสำราญ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หก นายจตุรพัฒน์นิธิรักษ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เจ็ด นายถนอมชัยฉิมวงศ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง นางสาวกนกพรจันน้อย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง นายเฉลิมพันธ์กองเพชร กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาม นายสยมภูสิงโต กิจกรรมแนะแนว รางวัลการวิจัยในชั้นเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การวิจัยในชั้นเรียนระดับดีมาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายภูทะเรศพรประสิทธิ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การวิจัยในชั้นเรียนระดับดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง นางนิรุบลนาทอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สอง นางณัฐนิชาแก้วสาคร กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สาม นายชินกฤษศรีสุข กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ การวิจัยในชั้นเรียนระดับชมเชย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง นายภัคพงษ์โพสิม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สอง นางสาวปิยพรสมวิชา กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์